ห่วยได้ข่าวว่าโหยหมูสิบหกตัวมันแมนอยู่บ่คู่บา
แม่น
ฮะ
แม่น
สิบหกตัวบ่เอก
แมน
ได้สิบหกตัวก็สิอยู่ใน
เนี่ย
เดี๋ยว
หม้อน้อยแท้บัดน่ะ
เนาะอยู่แต่หางมันเนาะ
อยู่แต่หาง
เออ
หางเนาะ
สิบหกตัวว่าสิบหกหาง
สิบหกตัวบ่
แมนตัวเดียวอันเดียวนี่แหละ
เถียงซิกกับบ่ได้พี่น้องมื้อนี้อ่ะเฮาสิมาโหย
ตัวเดียว
โหยแบบสูตรบ้านเผือเออโหยแบบบ้านเผือคือเก่าแหละครับอ่ะ พาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆดู เอาสากสากเข้าไปใส่ไอ้สากซิกเขาน่ะ
ครับลืมมันนะ
แล้วมือก็เป็นไม่เท่าแล้วมือก็เป็นสากกันลืมๆกัน
ฮะ เออ
ไปเอาไปเฮ็ดไหมลืมซัก
เอาไปเฮ็ดไหมลืมจ้อย เอามื้อนี้อยู่บ้านนาเจริญเนาะซิกเนาะ
แม่น
บ้านแม่ท้องสวยครับเป็นร้านอ่ามะปางมะปางอีหยังก็
อาหารทะเล
อาหารทะเล
อาหาร
อาหารสด
อาหารสดอืม
มีครบ
มีครบเลย
โอ้ไอ้นั่นคือสมหวังแท้พี่
สุขสมหวังมื้อนะ
โอ้ โบกันได้บ่เนาะ
เป็นเป็นนั่นความสุขความสุขของเพิ่น
ไปราคา เออบ้านแม่ไปราคาผม
มาเอาต่อเลย
อันนี้ใช่พงพงยังไง
อ่าเดี๋ยวจะมีพงกะหรี่
ผงกะหรี่
พงกะหรี่
ผงเหลือง
ประมาณสี่ห่อบ่พี่แล้ว
ประมาณนี้
ผงกะหรี่นี่ขึ้นอยู่กับปริมาณของอาหารบ่ไอ้หรือว่าขึ้นอยู่กับจังได
ก็อยู่ที่เขามักด้วยเพราะว่า
โอ้
บางคนเขาจะมักกินมันหลายๆสิแม่
อืม
บางคนเขาเจ้ามักเข้มข้น
แม่น
แมน
เข้มข้นหรือมักกินจังซี่แหม
แล้วคนก็เจ้าก็สิใช้อบเชยแต่ว่าเขาบ่ใส่เขาบ่มัก
โอ้ อืม
อบเชยก็คือไม่อะเนาะ
อืม
อันนี้ตำยังไง
ตำพริกไทย
อืม
พริกไทย
วอนละกูเดียวเลย
อ่ะหลังจากเขาใส่วัตถุดิบไปแล้ว ตามที่เขาเคยเห็นมาแล้วเนาะสิเนาะวัตถุดิบก็ตามนั่นเลยครับ
แม่น เจ้าจ่องว่าอยากมาตรฐานนี่
เออ ปอดหมูสิบหกตัวพี่น้อง
มองสุดยอด
อืมมาบัด นี่
เหรอ
ก็จะข้างจนสุกเลยว่าต่อไป
แม่น
เออคือปรุงไว้แล้วหวานมันเค็มแล้วแต่มักเลยปรุงใส่ตามนั่นเลย
แม่น เตรียมสูบแล้วเนี่ย
เอออ่ะเดี๋ยวรอประมาณ สิบถึงยี่สิบนาทีพุ่นเลยครับสามสิบนาทีได้ไป
เจ้ามองตะกร้องกับบอลด้วยมั้ย
จนเปื่อยเป็นไง
แข่งกันกำไข่แล้วไข่แตกอีหลีมึงเนี่ย
ไข่แตก แข่งกันนั่นกำไข่
เออ
แม่
ตามจริง
ไข่แตก
ตามจริงมันบ่แตกดิ
มันซิกมือข้าข้าเนาะ
เออ
มันซิกข้าเนาะ
ติ๊กผ้า
กำแตกอีหลี
ติ๊กผ้าถ้าบอดกำแตกนะเห็นขวดใหญ่นี่เพื่อน
เออ เออ
บอดกินขวดใหญ่มือเนี่ย
เออตะกล้องก็แตกคือกัน
เออ
เอา แต่ละมือแต่ละเว้น
กินมันอะไรวะ
มาในที่สุด
ประมาณสองชั่วโมงเจ้าพี่
กระสุกแล้ว อืม
เพราะว่า
โดนเตือบ
อ่ะทีเลย
ถึงฝ่าถึงฝนครับมือนะ
ลืมลืมลืมจูไฟ
อืมมา
อุ้ย
ปาด
มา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 
มาโยยหมูแบบเก่งๆ
อุ้ย นี่แหละหมูสิบหกตัวอยู่นี่เดี๋ยวเบิดอ่ะ
อืม
เนี่ยแล้ว
มันบ่ไปยัง ตีกระทะมันใหม่บ่อย
อืม
แม่น
ลงคนลงเลยพี่ โอ้ ใหม่เนี่ยนะ
โอ้โห
โอ้ยขาดแดนเหนียวพี่เจ้า
อันนี้
สี่สิบบ่
สี่สิบ
โอ้
สี่สิบกินเบิดก่อนแล้วเด้ว่าจะมากินตอนนั้นแก้มว่าซั่น
อุด
โยยหมูสิบหกตัว
โดยหมูสิบหกตัว แบบมืดมืด
แบบมืดมืด สิมืดกับบ่มืดสิค่ำกับบ่ค่ำน้องนึงน้อย
แม่น
เอาบอด
โอ้สีสันได้
สัวสิได้กินพี่น้องสงสัยสิได้เบิ่งคลิปดึกแน่มื้อนี้
อืม ประมาณสามกว่าเนาะ
มีให้เห็น
อืม
มา
อืม
เดี๋ยวพี่
มันนั่น จังไหนมันก็ยืนหนึ่งอยู่แล้วเนาะ
อืมคำว่าโยย
สำหรับไอ้นี่ในชีวิตนี่ให้ย่อย
อ๋อ ต้องจำเขามาอีก อืม
ต้องได้จำผมตัว
น้ำจิ้มบ่มีไหม
อืม
คำแห้งหน่อยเนาะ
อืม ไอ้ พอไปได้เลยพี่
ย่ำพี่น้องบ่ทันดิ
เออ
เอา คำว่าย่อยหมูนี่อย่าปั่นอย่าบ่อยากบรรยายสรรพคุณมันที่หนึ่งอยู่แล้วครับ
อืม
ย่อยหมูมันพื้นเนาะซิงเนาะ
ฮะ
ผู้เฮ็ดกับมีส่วน
บ่เห็นมีส่วนมัก
แม่น
อืมอ่ะสำหรับมื้อนี้หาหม่องลงศูนย์หาหม่องสุดยอดมื้อน่ะได้ละตอนซิกเตรียมไว้อะ
นี่
ขออยู่
หืม
นี่นี่
เดี๋ยวอันนี้ของเอก
อ๋อ แต่ว่าซ้ำซ้ำกันบ่ถามกันพี่
เนาะ ไอ้วางไปเด้บัดเนี่ย
เป็นหยัง
กูกล้วยไปเด้ของไอ้
โอ้โห
เอา
เลียนไปหากูกล้วยอะ
อืม
สุดยอดแบบจะบอกไปกันเลยเด้อ อ
อืมื
ม
สุดดีเลย มันหนึบๆนะ
อืม
อืมเอาอีก
สุดยอดแบบบ่ต้องบอกใครกันเลยเดี๋ยว
เอาบอส
เอาเงี้ยค่อยไหน
นี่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 วัดนี่นี่นี่ บดทำหนีได้เฮ้ยเอาทำหนีพี่
อืม
เอาบด
อืมฮะ
สุดยอดคือไผมึงเดียว
อืม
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 อ่ะ สุดยอดอีหลีสำหรับมื้อนี้ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะซิงเนาะ
นะคำคำ
มัน ค่ำอีหลีครับมื้อนี้มันส่วนสิมาหอนน้อยเนาะ
แม่น
ยังไงเอกก็ทำงาน คือมื้อนี้ต้องขอบคุณไปทางแม่ท้องสวยเนาะแม่ท้องสวยทางบ้านนาเจริญครับเพิ่น ให้วัตถุดิบเฮามา แล้วมื้อนี้ขอตัวแล้วครับย่านบ่ทันอีหลีเอาตะกล้องหาหม่องสุดยอดมื้อกันเนาะ
ม้วนสุดยอดเลย
เวอร์ครับพี่น้อง